รอกินอาหารเปียกเหรอ ฮะ โกโก้กินอาหารเปียกหรือเปล่า กินอาหารเปียกหรือเปล่า กินนะเปล่านี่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 พัมมี่มาแล้วนี่นี่นี่ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วกินอาหารเปียกแล้ว ครับอ่ะนั่งรอนั่งรอ นั่งรอก่อนนะจ๊ะ นั่งรอ นั่งลงเดี๋ยว โอ้ย ขอโทษครับ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเร็วนั่งลงนั่งลงเร็ว ไม่นั่งลงอดกินนะนั่งลงเร็ว นั่งลง นั่งประจำที่นั่งลง โอเคพี่ม่อนนั่งลงลูก ม่อนนั่งลงหรือยัง นั่งลงนั่งลงโอเคครับครับรู้แล้วครับเดี๋ยวให้ครับ ใจเย็นๆนะครับ อ่ะพี่ม่อน อ่ะกินให้อร่อยนะขนม บ๊ายบาย บ๊ายบายเนาะ